คนไทยเราติดตามกันมา 2-3 วัน แล้วก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนไทยส่วนหนึ่งใส่ใจมากๆนะคะ แล้วก็มีความรู้เรื่องของการดูเส้นทางการบินใน flightradar24.com นะคะเอาวันนี้ที่น่าสนใจที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคุณทักษิณค่ะ คุณทักษิณชินวัตรนะคะ
ครับ
ว่าวันนี้คุณทักษิณจะเดินทางกลับมาประเทศไทยหรือไม่ซึ่งได้รับการยืนยันเรียบร้อยมีภาพออกมาเรียบร้อย ทุกสำนักข่าวยืนยันเรียบร้อยว่าคุณทักษิณเดินทางกลับมายังประเทศไทยเรียบร้อย ออกจากดอนเมืองไปเรียบร้อยแล้วด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าติดตามกันต่อไปมี 2 ประเด็นใหญ่ ๆ เรื่องแรกนะคะ สิ่งที่น่าติดตามก็คือพรุ่งนี้นะคะ คดีการบังคับโทษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตามและอีกหนึ่งประเด็นที่จริงๆเมื่อสักครู่ใครติดตามการไลฟ์นะคะของพี่เอวิทเยน มุตามระกับคุณสมจิตนวเครือสุนทรเนี่ยนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่กำลังรอ คุณชาญชัย อิสระเสนารักษ์นะคะอดีตสสนครนายกจากพรรคประชาธิปัตย์กรณีที่มีการไปยื่นคำร้องให้ศาลฎีกาของนักการเมืองมีคำสั่งห้ามคุณทักษิณเดินทางออกนอกราชอาณาจักร กรณีบังคับโทษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจไลฟ์เมื่อสักครู่นี้ยังไม่เรียบร้อย แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้พี่ชาญชัยอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชาญชัยคะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับครับผม
ค่ะ ค่ะพี่ชาญชัยตกลงสรุปแล้วศาลท่านว่ายังไงบ้างคะ
ก็สรุปว่า ศาลไม่เขียนสั้นๆง่ายๆครับพอดีรอองค์ประชุมรอองค์คณะสามท่าน ก็สรุปว่าเราไม่ใช่ผู้เสียหาย จึงไม่ได้ มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้อง
ค่ะ
ที่จะให้คุณทักษิณเนี่ยออกนอกเดินทางห้ามเดินทางคือยกคำร้องแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ศาลเนี่ยท่านมีอำนาจในการพิจารณา ท่านสั่งได้เองได้เอางี้ดีกว่า ตอนนี้ อย่างไอ้กรณีสั่งไม่ให้ไป เดินทางไปนอกประเทศเนี่ยท่านมีอำนาจของท่านเองได้
ค่ะ
ในการจะสั่ง นะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าศาลท่านอาจจะมีคำสั่งดำเนินการในเรื่องนี้
ท่านไม่ได้เขียนมาแต่ว่าท่านมีอำนาจในการที่จะทำที่จะสั่งเอง นะครับจะสั่งรับไปยังไงแบบไหนเราไม่ทราบท่านไม่ได้เขียนไว้แต่ว่าโดยหลักแล้วท่านมีอำนาจอยู่แล้วครับผม
ค่ะ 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 ค่ะทีนี้เอาเฉพาะกรณีนี้ เท่ากับว่ากระบวนการทุกอย่างจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่ชาญชัยจะมีการไปยื่นอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกไหมคะหรือมีช่องทางอะไรอื่นใดอีกไหมคะ
ไม่มีนะครับเจตนาที่เราไปยื่นเนี่ยเราก็เห็นว่าสถานการณ์ระหว่าง5 วันนั้นน่ะ คือก่อนหน้านั้นเคยจะคิดจะยื่นทีแล้วตอนที่ การพิจารณาคดีมาตรา212แล้วศาลยกเราก็ไม่แน่ใจว่าอัยการก็ทำอะไรมาก
ค่ะ
ทำมีอุทธรณ์เรื่องหรือว่ามีคำสั่งศาลให้ รับเรื่องอุทธรณ์หรืออะไรยังเราจะไม่แน่ใจเพราะว่ามันกระชั้นชิดมาก พอหลังจากมันมีข่าว ทางเราก็เลยยื่นให้เข้าองค์ให้ศาลได้ทราบว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้นะ
ค่ะ
เพราะว่าศาลได้รับเอาสำนวนผมไป ใช้ในการไต่สวนผมก็เลยถือโอกาสนี้ว่าตามข้อบังคับ 62 ผมก็ลองส่งให้ศาลไปพิจารณาดูแล้วกัน
อืม ค่ะ
เผื่อศาลจะมีมาตรการอะไรก็ศาลจะได้ วางมาตรการของศาลเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เจตนารมณ์เดิมทีไม่มีอะไรเพราะเราก็มองว่า
ค่ะ
4-5 วันที่เราไปยื่นให้คุณทักษิณไม่ได้เดินทางนอกประเทศเนี่ยแม้จะออกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดมีคำสั่งอะไรออกไปเนี่ยท่านก็อาจจะ หา ทางที่จะระงับยับยั้งไม่ให้กระบวนการยุติธรรมเสียหาย
อื
ซึ่งผมเขียนไปแค่นั้นเอง
ม ค่ะ
มันเองเป็นอันนี้ก็จบไปแล้วคุณทักษิณก็กลับมาเพื่อจะมา
ค่ะ
ฟังคำสั่งว่า ที่ผมก็อธิบายนะวันเมื่อวานเนี้ยผมก็บอกวันก่อนที่ผมไปยื่นเรื่อง
ค่ะ
ว่าคุณทักษิณก็ควรจะกลับมาฟังซึ่งอาจจะศาลอาจจะตัดสินคุณทักษิณไม่ผิดก็ได้
ค่ะ
หรือถ้าตัดสินผิด คุณทักษิณก็ยังเก่งก็สูงสุดคือตัดสินไม่เกิน1 ปี
อืม
นะครับไม่ได้ตัดสิน
อืม
8 ปีเหมือนที่คำพิพากษาศาลเดิม
อืม
ที่มีอภัยโทษ7 ปีอันนั้นมันเป็นพระราชอำนาจนะอันนั้นศาลไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องถ้าศาลจะตัดสินจำคุกก็คือไม่เกินปีเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าผมก็พูดว่าคุณทักษิณเองเนี่ยเป็นคดีทุจริต3 คดี
ค่ะ
เสียหายในบ้านเมืองเยอะแล้วคุณทักษิณ จำคุกปีเดียวมันก็ ถ้าจะพูดในภาษาคนทั่วไปก็ติดยาค้ายาเสพติดติดยาเสพติดไปขโมยของยังจำคุกมากคุณทักษิณเลย
อืมอืมค่ะ
มันคุ้มนะแต่ประเทศไทยไม่คุ้ม
อื
เดี๋ยวประเทศไทยไม่คุ้มหรอกแต่คุณรับกรรมเถอะอันที่สองก็คือถ้าคุณหนี
ม ค่ะ ค่ะ
ไปคุณไม่ยอมฟังเนี่ยอันนี้ก็คือตลอดชีวิตคุณก็ถือตกนรกทั้งเป็น
อืม
คุณไม่ได้ติดคุกแต่ว่าคุณก็ ติดบ่วงกรรมไปตลอดชีวิตแล้วแกก็อยู่ที่คุณทักษิณนะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้วันนี้ค่ะพี่ชาญชัยวันนี้ หลายเอาจริงๆหลายคนก็คาดการเดากันไว้ว่าคุณทักษิณไปแน่ๆแล้วไม่กลับมาแต่วันนี้เขากลับมา หนิงถามใน
ครับ
การวิเคราะห์ส่วนตัวกันแล้วกันของพี่ชาญชัยว่ามองการกลับมาของคุณทักษิณในวันนี้ยังไงบ้างคะ
เห็นข่าวอยู่ 2-3 ชิ้นด้วย ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าบอกว่า เห็นใครที่ใกล้ชิดบอกว่าให้กลับมาติดคุกอะ
อืม
ก็แสดงว่าเขาคงคำนวณแล้วว่า ติดคุกไม่นานนะ
อืม
ก็กลับมาดีกว่า
ดีกว่านี้ตลอดชีวิตอย่างนั้นเหรอคะ
หนีตลอดชีวิตแล้วมันพังหมดเลยไง
ค่ะ
แม่ทัพไม่อยู่แล้วตอนนี้ลูกทัพด่วนหมดแล้ว
อืมอืม
ประการที่สองก็คือเขาคงมองการเมืองว่าขณะนี้มันเละอยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้เสียงข้างน้อยเป็นรัฐบาล
ค่ะ
แล้วก็มีตัวกลางเป็นพวกเขาอยู่เขา
ค่ะ
ไอ้เขาก็เสียงข้างมาก ถ้ายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าเกิดไอ้เสียงคนกลางเกิดไม่ยกมือให้เขาก็ชนะแล้วเขาก็คว่ำได้ทันที
อืม อืม
เกมการเมืองมันก็จะกลายมาเป็นอยู่ในมือเขาอีกได้
อืม
แต่ไอ้ลูกทัพขนาดนี้จะหนีแยกออกไปก็ เรียกกลับมาแล้วตอนนี้
ค่ะ
พอทัพใหญ่กลับมาก็อันนี้เราพูดถึงในเชิงยุทธศาสตร์พวกการเมืองก็คิดกันนะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็พฤติกรรมก็จะออกมาแบบนี้
ค่ะ
พอเขากลับมาปุ๊บเรียกขวัญเลยอันนี้ฉันสู้ต่อนะ
อ่า ค่ะคือมองว่าคุณทักษิณน่าจะยังพอมีเส้นทางในทางการเมืองอยู่พอจะยังมีทางออกอยู่บ้าง
ขนาดไม่อยู่ในประเทศ17
แล้วก็
ปีก็ยังสามารถสร้างความวุ่นวายได้เลยเอางี้ดีกว่า
<laughs>
และอย่างนี้แก ติดคุกตั้งอยู่ในคุกมาตั้งปีนึงออกมาแกก็อาละวาดตอนนี้สนุกเลยตอนนี้
อืมคือมองว่าคุณทักษิณยอมเหรอคะเพราะว่าหลายคนมองว่าระดับคุณทักษิณเนี่ยไม่น่าจะยอมเข้าคุกอะแต่พี่ชาญชัยมองว่า บวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ย การยอมน่าจะดีกับคุณทักษิณมากกว่าอย่างนั้นเหรอคะ
หนึ่งผมมองในข้อเท็จจริงนะ ถ้าคิดกันตรรกะง่ายๆถ้าแกยอมติดคุกปีอาจจะได้รับ วิธีการของแกอายุ70กว่าแกอาจจะ ติดไม่ถึงอะนะ
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าศาลจะตัดสินจำคุกขนาดไหนนะหรือว่าไม่จำคุกเลยก็ไม่รู้นะอันนี้เราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ไปก้าวล่วงศาลเนี่ยเราพูดถึงกรณีว่าถ้าเกิดต้องจำคุกปีหนึ่งเนี่ยคุ้มไหม
ค่ะ ค่ะ
กับเกมอำนาจทางการเมืองที่แกยังต้องเล่นต่อ
อืมอืมอืม
กับถ้าแกหนีไปเนี่ยแกก็จะเหมือนกับเร่ร่อนนะตอนนี้จะทุกข์หนักเพราะว่า
ค่ะ
แกมาสารภาพว่าแกเนี่ย เป็นคนปล้นชาติบ้านคนบ้านค้าบ้านค้าเมือง
ค่ะ
เป็นคนทุจริต
ค่ะ
แกก็หนีคดีทุจริต
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันถูกตาหน้ากันแหลกลานเลยลูกหลานอยู่ไม่ได้เลยไปไหนพวกก็ประนามหยามเหยียดเลย
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ว่าไป
ค่ะ
แต่นี้ที่ว่าแกยอมไหมเนี่ยนะ ผมว่าแกก็คิดสละตะลูกคิดแล้วว่าเอาอำนาจให้ได้ก่อนดีกว่า
อืมอืม
เพราะว่าแกไปอยู่ต่างประเทศแกก็เหมือนกับติดคุกแกก็บอกว่าแกทุกข์ทรมานมากกว่า
ค่ะ อืมค่ะอ่ะทีนี้พรุ่งนี้ เท่าที่ติดตามข่าวสารต่างๆหรือแม้แต่การไต่สวนของศาลที่ศาลก็เรียกพยานหลักฐานอะไรต่างๆซึ่งก็น่าจะครบถ้วนแล้วเนี่ยนะคะและศาลก็นัดฟังพรุ่งนี้ ประเมินยังไงวันพรุ่งนี้คะ
คือจากที่ศาลนำเอา ความผมที่ผมไปร้องต่อศาลแล้วก็เอาเป็นสำนวนฟ้องเนี่ยนะ คืออย่างนี้นะศาลได้เอาคำร้องผมเนี่ย คือถึงแม้ว่าผมไม่ใช่ผู้เสียหายแต่ศาล เอาสำนวนผมที่ฟาร์มไปปรากฏต่อศาลและศาลได้เห็นข้อเท็จจริงที่ผมเอาไปร้องกับข้อกฎหมายแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ศาลก็ดูว่ามันมีมูล
ค่ะ
และจริงไหมก็ส่งไปให้ปปช.เป็นโจทก์อัยการ แล้วก็ส่งมาให้คุณทักษิณจำเลยแล้วก็พวกผู้จัดการเรือนจำกับ แพทย์ที่เกี่ยวข้องอยู่ 4-5 คน 3 คนเป็น5 คน เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะแก้มาเอาคำร้องผมไปแก้ว่าจริงไหมที่นายชาญชัยก็มาร้องที่ศาลและศาล เอาคำร้องเนี่ยเป็นหลัก และจะเห็นว่าขบวนการไต่สวนของศาลเนี่ยเปิดเผย
ค่ะ
ศาลก็จะไล่หมดเลยผมมานั่งฟังอยู่นะตั้งแต่หน้าแรกไปเลยที่ข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับข้อกฎหมาย มาตรา 54 ของราชทัณฑ์ผมยกตัวอย่างนะครับว่าถ้ารับตัวมาจาก ศาลแล้วเนี่ยถ้าป่วยก็ต้องไปเข้าเรือนจำก่อน
ค่ะ
สรุปแล้วศาลถามเรื่องนี้อยู่3 วัน
อ
กับเจ้าหน้าที่เรือนจำทำไมไม่เอาเข้าเรือนจำไม่เอาเข้าโรงพยาบาล
ืม อืมค่ะ
ทุกคนก็ตอบไปในทิศทางคนละทิศคนละทางเลย
ค่ะ
แล้วก็อ้างว่าอันนี้มีฉุกเฉิน
ค่ะ
เราต้องไปโรงพยาบาลแต่นี่มันขั้นตอนของกฎหมายราชทัณฑ์เนี่ยเอาราชทัณฑ์ก่อนนะ
ค่ะ
มันผิดหมดแล้ว
ค่ะ
มันผิดขั้นตอนแล้วแล้วก็ตอบไปก็ต่างคนต่างตอบเอาตัวรอดมันก็เลยขัดกันไปขัดกันมา
ค่ะ
ตอนนี้ศาลเนี่ยในหลักกฎหมายเนี่ยท่านตัดสินคุณทักษิณโดยวิอาญาเท่านั้นเองที่ท่านใช้เอามาตัดสินท่านไม่ได้ใช้ระเบียบราชทัณฑ์ ราชทัณฑ์เนี่ยระเบียบเขาเป็นแค่ผู้ดูแล สถานที่คุมขัง
อืม
เขาไม่มีอำนาจใดๆที่จะต้องไปเอาเอกเทศในการที่จะเอาตัว นักโทษ ซึ่งในการคุมขังตามคำสั่งศาลเนี่ยไปโดยพลการ
ค่ะ
มันก็จะมีวิอาญามาบังคับไว้อีกชั้นหนึ่งซึ่งอยู่ในกฎหมายของราชทัณฑ์
อืม ค่ะ
ศาลก็ถามเลยว่าเนี่ยคุณทำกันยังไง
ค่ะ
ก็บอกไม่เคยใช้ผมก็เลยงงเลยนั่งฟังอยู่เอ๊ะทำไมกฎหมายราชทัณฑ์เพิ่งจะใช้ปี 63แต่กฎหมายวิอาญาที่ศาลได้ตัดสินเนี่ย โดยตาเป็นกฎหมายอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยบังคับไว้ว่าศาลอาญาแผนกอาญาในการเมืองจะต้องใช้วิอาญาและวิแพ่งเท่านั้นที่จะตัดสินคดีพวกนี้ได้ ไปใช้กฎหมายอื่นตัดสินไม่ได้
อืม
ก็ทำไมเขาตอบแบบนี้บอกว่าก็ไม่เคยใช้เลยเอาไม่เคยใช้เลยราชทัณฑ์เกิดมาตั้งแต่2479แล้ว
ค่ะ
แล้วนี่มันเป็น2463เองอะ แล้วคุณทำอะไรกันเราก็ไปค้นหลักฐานที่ส่งให้ศาลแล้วมีทั้งฎีกา
ค่ะ ค่ะ
ที่เคยจะลงโทษราชทัณฑ์ก็มีเรื่องของการขอทุเลาโทษแล้วก็มีเรื่องของอธิบดีราชทัณฑ์ทำเรื่องไปถึงศาลและศาลสั่งทุเลาโทษให้เอานักโทษไปอยู่นอกเรือนจำนะเพราะว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ที่เขาขอ ไปทุเลาโทษสี่เรื่อง ทางนี้ก็กลัวผิดคำสั่งศาลก็ทำไปแล้วเราก็ไปค้นเจอว่ากฎหมายที่แก้สมัยคุณสมัครสุนทรเวชเกี่ยวกับวิอาญาว่าจะเอานักโทษเอาไปนอกเรือนจำเกี่ยวกับเรื่องหนึ่ง นักโทษที่ฝากขังยังไม่ได้ตัดสินสองนักโทษที่จำคุกแล้วตลอด จำคุกเด็ดขาดแล้วอะแต่ว่าจำคุกได้1 ใน 3แล้วจะย้ายเรือนจำเนี่ยก็ต้องไปขออนุญาตศาลสามก็คือนักโทษเกี่ยวกับมาตรา246ต้องไปรักษาก็ต้องขออนุญาตศาล
อืม
เอ๊ะทำไมไม่ทำศาลท่านก็ถามมาเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะคำร้องเราเขียนไปอย่างนี้ศาลก็มาถามแล้วคุณก็ตอบมายังไงศาลก็ถามว่าทำไมถึงไม่ทำทำไมคุณถึงไม่ตอบ
ค่ะ อื
แล้วทำไมถึงไม่ตอบอย่างนี้
ม อืมอืม
ไอ้พวกนี้อย่างนี้นะ เราเห็นพฤติกรรมการทำงานของเขากับคำตอบกับหลักฐานนี่นะ
ค่ะ
มันขัดต่อกฎหมายแล้วก็ ละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
อันนี้คำถามว่า คุณทักษิณไปเกี่ยวข้องไหม
ค่ะ
มันก็มีหลักฐานบางส่วนเช่นใบเสร็จคุณทักษิณก็ไปอยู่อันนี้เราพูดถึง ฟังศาลนะเราไม่ได้ไปพิพากษานะเราก็ไปนั่งฟังเราก็ได้ข้อเท็จจริงที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วสื่อมวลชนก็มาลงศาลก็เอาใบเสร็จที่ผมยื่นให้ศาลว่า ไปรักษาป่วยยังไงรักษาไม่มีค่ายา มีแต่ค่าห้องซะส่วนใหญ่ศาลก็ต้องขอมาศาลท่านก็รับเอกสารนี้จากผมไป
อืม ค่ะ
เข้าสำนวน
ค่ะ
แล้วก็ขอเอกสารนี้มาจากไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ที่คุณทักษิณเป็นคนจ่ายตังค์
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยศาลเขาก็มาถามแพทย์ว่าทำไมถึงไม่มีค่ายา แพทย์3คนตอบ3อย่าง
<chuckles>
อย่างเงี้ยมันก็เป็นหลักฐานที่สาธารณชนรับรู้แล้วอะ
ค่ะค่ะ
แล้วแต่นี้ ถ้าประชาชนรู้อย่างเงี้ยแล้วเราจะตัดสินยังไงเราไม่ได้พูดถึงว่าศาลตัดสินยังไงนะ
อืม อืม
หลักฐานก็ดี
ค่ะ
ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายก็ดี
ค่ะ
แล้วความจริงปรากฏต่อสาธารณชนก็ดี
ค่ะ
เราจะตัดสินยังไง
อืม ค่ะ
ไม่ผิดแล้วไม่ผิดแล้วศาล ไม่ผิดแล้วใครจะผิดอะแต่เนี้ย
อืมนั่นสิคะ
ไม่ผิดแล้วจะถูกยังไงอะปัญหาว่าเอากฎหมายอะไรมารองรับ
ค่ะค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราน่าจะได้ทราบกันแล้วเนี่ยนะคะพรุ่งนี้จะเดินทางไปฟังด้วยไหมคะพี่ชันชัยจะเดินทางไปฟังด้วยใช่ไหมคะ
ไปฮะโอ้โหคณะผมนี่ขอเพิ่มไปทำไปทำมาเพิ่มไปผมเซ็นไปเหลือศาลก็
<laughs>
ผมบอกให้ต้องนั่นเลยนะต้องเคารพสถานที่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้ว่าพวกนะผมเยอะมากเข้าไปนั่งฟังก็เลยเซ็นไปให้เยอะมากก็เพิ่มเติมไปก็เข้าไปประมาณสัก10
ค่ะ อืม
กว่าคน
อืมค่ะค่ะเอาล่ะ
ก็มีสื่อมวลชนเมื่อกี้ผมบอกนะว่าทำไมพวกคุณไม่ทำเรื่องเข้าไปก็บอกว่าหมดเวลาบ่าย
ค่ะ ค่ะ
2 โมงผมไม่เป็นไรเช้าคุณมาคุณต้องรีบมายื่นเรื่องเลยเพราะศาลก็ฟัง
อืม
แล้วอันนี้มันไม่ใช่เรื่องพิจารณาคดีแล้วเป็นคำฟังคำสั่งท่านได้จดแล้วท่านก็จะแจกเอกสารคำพิพากษาเนี่ยหลังจากตัดสินเสร็จเนี่ย
ค่ะ
โดยหลักกฎหมายก็เปิดเผยหมด ศาลก็ต้องรอพิมพ์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แจกหมดหรือว่าท่านอาจจะแจกเลยก็ได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามพร้อมๆกันนะคะพี่ชาญชัยว่า
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์นะเป็นคดีศึกษาเป็นคดีความรู้ของประชาชน
จะออกมาเป็นอย่างไร ค่ะ อืมใช่ใช่ค่ะ
สังคมได้รู้ว่าเรื่องการทุจริตเป็นเรื่องใหญ่และศาลได้ตัดสินลงโทษหรือไม่ลงโทษอันนี้ด้วยหลักเกณฑ์อะไรอันนี้ก็จะได้ดูกันว่าจะแก้ปัญหาประเทศยังไงครับผมโอเคครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะพี่ชาญชัย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ค่ะอดีตสสนครนายกจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ จากกรณีล่าสุดนะคะเรื่องของคำสั่งศาลฎีกาของนักการเมืองนะคะหลังจากที่ไปยื่นคำร้องกรณีที่จะให้ศาลมีคำสั่งห้ามคุณทักษิณเดินทางออกนอกราชอาณาจักรซึ่งล่าสุดวันนี้ศาลก็ยกคำร้องในกรณีนี้นะคะแต่นั้นก็เลยถือโอกาสในการที่จะได้พูดคุยกันต่อถึงการกลับมาของคุณทักษิณด้วยในวันนี้นะคะว่าประเมินอย่างไรแล้วก็รวมถึงเรื่องของคดีวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าพี่ชาญชัยเป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้อย่างละเอียดนะคะก็พรุ่งนี้แล้วนะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็น่าจะได้ทราบแล้วล่ะนะคะว่าเรื่องราวของคุณทักษิณจะจบลงอย่างไรในกรณีนี้แต่ส่วนเส้นทางการเดินของคุณทักษิณจะเป็นไปอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะคะ